ฉีดครั้งเดียวนะเนี่ยฉีดครั้งเดียวครึ่งฝานี่เอง
เอาละอันนี้คือ
เออ
ความประทับใจของคุณลุงนะฮะคุณลุงได้ประทับใจมากแล้วก็ได้ไปบอกหลายๆคนนะฮะหลายๆคนก็ไม่เชื่อคุณลุง
ครับ ครับ
นะครับไม่เชื่อว่าคือ มันเป็นไปได้ยังไง
เออ
น้ำยาล้างจานกับผงซักฟอก
ครับเขาบอกหัวเราะ
ลุงจะบ้าหรือเปล่า
เขาบอกงั้นแหละ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้คุณลุงว่าดีไหมลดต้นทุนผลผลิตเนี่ยลดอย่างนี้ดีไหมฮะ
โอ้พอใจพอใจมากครับ
พอใจไหม
ประหยัดด้วยครับ
ประหยัดด้วยนะฮะ
ครับ
ขอบคุณคนแนะนำเราสักนิดหนึ่งใครแนะนำเรา
ครับ ขอขอบคุณ
เอาฝากขอบคุณ
อาจารย์ประกรณ์คงด่านครับ
อาจารย์ประกรณ์คงถัน
ครับ
ที่แนะนำสินค้าดีๆให้เรา
ที่แนะนำสินค้าดีๆแล้วก็ถูกด้วยครับดีครับถูก
ถูกด้วยนะ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ย ได้สักกี่ไร่กว่าจะหมดชุดเนี่ยกว่าจะได้ผลผลิตเนี่ยกว่าจะได้เป็นเม็ดเนี่ย
อันนี้ประมาณ เนี่ยทั้งหมดนะ
ชุดเดียว
ชุดเดียวนี่นะ โอ้ผมว่าทั้ง20หรือ30ไร่ครับ
30 ไร่สบายๆแล้วลุงใช้ไม่เต็มที่ด้วย
สบายสบายครับ ไม่เต็มที่
ลุงใช้ครึ่งเดียวด้วย
อยากประหยัดเลย
นี่ครับปกตินะฮะคุณลุงครับ
เออ เออ
ปกติ
เออเนี่ย
น้ำ20 ลิตรเนี่ยปกติเขาให้ใส่1ฝาแต่คุณลุงใส่แค่
ใช่ครับ ครึ่ง
ครึ่งฝา
อ่า
ผลผลิตก็ยังได้ขนาดนี้
อ่า
แล้วฉีดทีเดียวด้วย
ครับ
โกหกหรือเปล่าลุง
โอ้มาโกหก
ไม่โกหกนะ
เอาคอเป็นประกันเลย
เป็นประกันนะฮะ
เออ
คราวนี้ อยากจะฝากบอก กับเกษตรกรคนอื่นว่ายังไง
เนี่ยตัวนี้ก็ครึ่งเนี่ย
อันนี้ก็ครึ่งเดียวใช่ไหม
ครึ่งเนี้ยครึ่งตัวเนี้ย
ผมอยากให้คุณลุงบัวทองเนี่ยนะ
ครับ
ฝากบอกกับเกษตรกรคนอื่นนิดหนึ่งว่า ถ้าคุณมีปัญหาแบบนี้ข้าวโพดคุณไม่มีน้ำหนักข้าวโพดคุณไม่เต็มฝัก จะเชิญชวนมาใช้สินค้า
ครับ
ฝากบอกนิดหนึ่ง
ก็ขอบอกกับพี่น้องนะชาวไร่ของเรานะครับ
ครับ ครับ
ลองไปทดลองดูครับ
ครับ
ว่าจะได้ผลเหมือนผมไหม เออ ก็ลองดูไม่เชื่อก็ลองดูก่อนครับ
ครับ
เออไม่แพงครับ
ไม่แพงเนาะ
ครับ
ไม่ใช่เป็น 1,500 2,000 นะ
โอ้ไม่
ฮะ
เพียง400 500เราก็ซื้อได้แล้ว
มั่นใจนะได้ผล 100% นะ
500% ครับ
อ๋อเอาละ
ครับ ขอเชิญพี่น้องมาไซส์เลยครับ ไม่ผิดหวังขอขอบคุณบริษัท
สุดท้าย แอดเวลนะ
แอดเบลนะครับ
ครับ
ที่เอาผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้กับชาวไร่ชาวนาต่อไปนี้ชาวไร่ชาวนาอาจจะ
ครับ ลืมตาอ้าปากได้
ลืมตาอ้าปากแล้วก็ปลดหนี้ได้
แน่นอนเลย
นะครับครับ
เพราะทุนมันต่ำ
ทุนมันต่ำครับ
ปุ๋ยเคยใช้5 ลูกเหลือ 2 ลูก
ปุ๋ย ลดลงมา
ลูกเท่าไรปุ๋ย
ปุ๋ยลูกละ750
750ลดไป3 7 3 2,000 กว่าบาท
ครับ ครับ
2,000 กว่าบาทนี่ใช้โอ้โหเยอะแยะเลย
ครับ
นะซื้อเสื้อผ้าซื้อ
ใช้ได้ครับ
กับข้าวซื้ออะไรได้เยอะแยะนะสำหรับ
เยอะแยะเลย
เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
มีเงินเหลือเงินเก็บ ครับ
ใช้เงินไม่ได้เปลืองอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่มันได้ขึ้นมาก็คือ
เนี่ยภูมิใจ
ผลผลิตมันหนักกว่าเดิมนะฮะ ข้าวโพดเขาขายน้ำหนักหรือเขาขายเป็นถัง
ขายน้ำหนักครับ
น้ำหนักนะฮะนี่ได้เปรียบนะฮะยิ่งหนักเท่าไหร่ เราก็ดิ้งได้เงินมากเท่านั้น
ยิ่งสีสวยอย่างนี้โอ้พ่อค้าเขาชอบเกรดเอครับเนี่ย
สีสวยนะฮะ อย่างนี้เกรดเอใช่ไหม
ครับเกรดเอครับ
เขาดูเกรดเขาดูตรงไหนกันนะ
เขาดูสีดูเม็ด
เขาดูมีสีดูเม็ด
ครับราคากันเลย
ถ้าอย่างนี้ต้องตีเกรดเอแน่ๆโอเคนะครับ
เกรดเอครับ <laughs>
ก็ถือว่ามั่นใจนะฮะ
อืม
คุณลุงมีคุณป้ายังอยู่ด้วยไหม
อยู่ครับ
ยังอยู่
ครับ
คุณป้ารู้เรื่องราวแบบนี้ไหม
ก็ ให้มาดูครั้งหนึ่งตอนออก
มาดู ดีใจไหมคุณป้าเห็นประทับใจไหม
ฝัก บอกว่ามันแปลกอัศจรรย์
ครับ
นึกว่ามันไม่ได้ขนาดนี้
ครับ เป็นไปได้ไง
มันเป็นไปยังไงเนี่ยเอาตัวเนี้ยบอก
ล้างจาน ครับ
ดีนะพ่อเนาะว่ะ
มันจะเป็นอะไรก็ช่างแหละ
ครับเอาตัวเนี้ย
เอาคู่นี้มาฉีด
เอาคู่นี้มาฉีด
มันจะชื่ออะไรฉันไม่สนใจ
จะไม่สนเอาตัวนี้แหละสีเหลืองๆนี่แหละ
เดี๋ยวครั้งต่อไปนี่ ลงครั้งต่อไปนี่ต้องซื้อแน่ๆ
ผมซื้อจะใช้ประจำเลยยิ่งถั่วเขียวอีกครับ
ต้องลงอีกแน่นอน ถั่วเขียวอีกฮะ
ผมจะใช้ถั่วเขียวอีก
ลองไปใช้ยัง อ๋อเห็นว่าไปใช้กับนาข้าวด้วย
ครับนาข้าว
เสียเรื่องนาข้าวเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะฮะวันนี้เรื่องข้าวโพดก่อน
กำลังรอผลอยู่ เดี๋ยว ถ้าว่างๆเดี๋ยวไปดูนาข้าวอีกนะครับ
ได้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราไปดูที่นาข้าวกัน
ครับ
นะวันนี้เอาข้าวโพดก่อนเนาะ
เอาข้าวโพดก่อน
โอเคโอกาสหน้าเดี๋ยวพบกับคุณลุงอีกรอบหนึ่งวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ จะไปห้อง
โอ้นี่ฝักใหญ่เท่าๆกันหมดเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเป็นเรียงเป็นหัวปลาสร้อยนะ
ครับ ตรงที่ต่ำๆนะมันได้คืบเดียวที่ผมฉีดอ่ะ
อย่างนี้หักได้ยังครับคุณลุง
หักได้แล้วครับ
แต่ไม่มีเวลา
หักเลย นะจัง
ทีนี้ค่อยๆเหรอเดี๋ยวค่อยๆหักนะฮะ
จะหว่านถั่วก่อน หว่านถั่วในพื้นเนี่ย ครับ
เพราะว่ามันยังอยู่ได้
มันเพราะว่าใบมันเขียวสดอยู่
ใบยังเขียวอยู่ได้
ให้มันสมบูรณ์มากที่สุดอ่ะ
ตอนนี้มันถือว่ายังสร้างแป้งไม่จบนะเนี่ย
ครับ
ยังได้อีกหน่อยนึง
ครับ
ว่าเผลอได้อีกสัก500 โลก็ยังดี
ให้มันเพิ่มน้ำหนักให้ เพราะไม่ใบนี้มันจะสร้างอาหารให้มันนะ
แต่ถ้าเป็นใบกรอบๆแล้วเนี่ยเขายังไงก็ต้องเก็บใช่ไหมฮะ
โอ้ย เรียบร้อย
เดี๋ยวลาขึ้นแล้ว
มันไม่มี <laughs> ครับผม
เดี๋ยวลาขึ้นนะฮะ ผมเห็นต้นนี้นะ
เนี่ย
ต้นนี้เดียวลุง
นิดเดียว
แต่ฝัก
นิดเดียว
เป็นไง
โอ้โหดูนี่เนี่ยเทียบกันเลยเนี่ยกับสมบูรณ์อ่ะเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย
นะฮะ โอ้โหสุดๆเลยครับ
<laughs> มันมาจากไหนเนี่ยมหัศจรรย์นะครับ
ม
โอ้โหั
นแปลกนะ
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเนาะ
ไม่ธรรมดาครับ
<laughs>
ถ้าพี่น้องใช้นะโอ้โห
เนาะ
ปีหน้าเนี่ยไม่มีใครใช้อะไรอีกแล้วครับ
เนี่ย เห็นต้นเล็กๆแก้วๆนี่ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยฝักใหญ่ทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ไม่ธรรมดาครับ ครับใหญ่แน่น
โอ้โห
ใต้ต้นไม้ด้วยร่มไม้ด้วย
ปกติใต้ร่มไม้นี่ไม่ได้กิน
ไม่ได้เลย ยิ่งเจอแรงอีกไม่มีเลย
ทำไมฮะกิ่งไม้มันขมด้วยไงฮะ
ไม่ให้คือร่มเงาแล้วก็ไอ้ตัวนี้มันไม่เจริญขึ้นมา
เงามัน อ๋อ เงามันคม
ครับ
แล้วต้นก็ไม่โต
ไม่โตไม่มีฝัก
มันก็จะไม่ออกฝัก
ไม่มี
มันมาไงตอนนี้
มาด้วยนี่แหละผมก็จะ
A2Brite เนี่ยนะ
อีตุไบนะครับ
โอ้โห มันน่าวิเศษมากเลยนะ
ครับวิเศษวิเศษ
เอาลองเล่าให้ฟังนี้ว่ายาที่มาก่อนที่ว่า ยาฆ่าแมลงที่เราเคยใช้ชุดเท่าไหร่นะ เมื่อก่อนเนี่ย
ที่เขามาฉีดใช่ไหม
ฮะ
ป
เห็นว่า
ระมาณเกือบ 3,000 อ่ะ
เกือบ 3,000
ครับ
เอาอยู่ไหม
ไม่ค่อยอยู่ครับ
เหรอ
ถ้ามันลงมากๆเนี่ยไม่ค่อยอยู่ครับ 3,000 4,000 ก็แล้วแต่
แล้วแปลกไหมเจอ
ครับ
A2Brite ไปชุดเดียว
โอ้โห
400 กว่าบาท
โอ้โห
มับเลย
ไม่ต้องพูดแล้วครับ ไม่ต้องอธิบาย
มาลงแมลง นะฮะ
ไม่ต้องอธิบายครับ
มาลงแมลงเป็นไง
<laughs> โอ้โหไปหมด ไม่ได้ตายอยู่แถวนี้นะมันไปมันหนี
ไปหมด อ๋อมันหนี
มันหนีครับโดนมันก็เป็นพิการไป
แต่ตราบใดถ้าผสมยาฆ่าแมลงไปด้วย
ครับ
มันก็เร่งการฆ่าได้ดี
ฆ่าได้ดี
แต่ถ้าไม่ผสมยาฆ่าแมลง
ครับ
ไล่ดีมาก
ครับ
มันไล่แมลง
ลืมหญ้าครับผมผสมครับ
ผ
ผสมฉีดหญ้าฆ่าหญ้าครับ
สมฉีดยาฆ่าหญ้า
ครับเนี่ยโซนนี้พวกอะไรนี่นะ
นะ
อันนี้ผมใช้กามอกโซน
ฉีดเข้าไป
ฉีดเข้าไป
ผสม A2Brite ด้วย
ครับ
เป็นไงผลของมัน
ก็อย่างนี้แหละครับ
เอี่ยมเลยนะ
ดูหุ่นดูอะไรดูครับ
มีแต่ดินเปล่าๆนี่นะ
ครับดินเปล่าๆทั้งนั้นเลยไปตลอดเลย
ภาพมาก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะครับ
ไม่ครับมันจะขึ้นเลย
หญ้าเต็มเลย
พอหมดฤทธิ์ยานะครับ
ครับ
ไอ้กามอกโซนมันฆ่าได้แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
แต่ดูสิครับเนี่ย
มันมาแซง
มันมาแซงมันทำการฆ่าดีมากๆดีกว่ายาดูดซึมอีกครับ
ข้าวโพดอีกแล้ว แย่งอาหารข้าวโพดกินอีกแล้ว ใส่ปุ๋ยเมื่อไรหญ้ากินหมด
กินหมด
อ๋อ
มีพลอยได้หลายอย่าง
ผมรู้แล้วว่าทำไมถึงประหยัดปุ๋ย
ครับ
เพราะหญ้าไม่มาช่วยกิน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
เอาละรู้ทันแล้ว
รู้ครับ
ก็เล่นหญ้าจะให้ตายราบคาบซะก่อน
ให้ตายลำคาบก่อน
แล้วก็มาฉีดข้าวโพด
ครับผม
เอาขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้ได้ความรู้เยอะเลยวันนี้ลุง
มันสอนเองมันสอนเอง ครับครับ
ให้ความรู้เยอะมากนะเป็นวิทยาทานนะสวัสดีครับ
ครับครับ